เหมือนเดิมนะครับย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้จะมาแชร์หวยผีบ้านะครับผีบ้าบอกหวยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผมเหมือนเดิมนะครับย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมอ่ะเขาเรียกอะไรน้องที่รู้จักกันนะครับเข้าไปซื้อของที่ตลาดสดนะครับแล้วที่ตลาดสดเนี้ยจะมีคนบ้าอยู่คนหนึ่งนะครับผมคนสติไม่ค่อยดีอยู่คนหนึ่งอยู่ๆนะครับเขาก็มาทักทักน้องคนนี้นะครับว่าอยากรวยไหมถ้าอยากรวยก็เอาเลขนี้ไปซื้อกันเอาไปซื้อดูนะครับผมซึ่งเลขตัวนี้ให้มาเป็นสามเป็นเลขสามตัวนะครับเป็นห้าสามหนึ่งนะครับผมห้าสามหนึ่งนะครับผมทวนนะครับผีบ้าบอกหวยนะครับห้าสามหนึ่งนะครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับผมเหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ